เราไปละหมาด มัสยิดนี่ก็เหมือนกันคำถามนี้แต่คนละประเด็นกันนะครับเขาถามว่าเราไปละหมาดมัสยิด ปรากฏว่าแถวแรก คนเต็มแล้ว คนที่มาที่หลังทำแถวที่สองเนี่ย เขาถามว่าจำเป็นจะต้อง ยืนจำเป็นจะต้องยืนอยู่ตรงกับตัวอิหมัมหรือเปล่า นี่คือคำถามนะครับ สมมติว่ามัสยิดประมาณนี้นะครับตัวอิหมัมเขาจะอยู่ตรงกลางจะอยู่หน้าเพื่อน ฝั่งนี้ลงมาก็เป็นแถวก็จะยาวทั้ง ตั้งแต่มุมนู้นมา ทีนี้ แถวแรกเนี่ย คือเต็มแล้ว แล้วมาที่หลังก็ต้อง ต่อแถวที่สองแหละแต่ประเด็นที่เขาถามเนี่ยคือ เราจำเป็นจะต้องยืนระดับเดียวกันตัวอิหมัมหรือเปล่าให้มันตรงหรือเปล่า พี่น้องถามในแง่ว่าจำเป็นหรือเปล่าไอ้นี้ไม่จำเป็นนะครับแค่สุนัต ไม่ใช่วาญิบ ตัวอิหมัมยืนอยู่ตรงนี้เราแถวที่สอง ไปขวามือ ก็ได้แต่มักรุห์เรามะมุม ไป ซ้ายมือของตัวอิหมัมก็ได้ แต่ถ้าจะให้ดีและให้มันตรง การตรงกับตัวอิหมัมตำแหน่งคนแรกเนี่ย มันเป็นสุนัตนะครับนี่ที่พูดถึงที่ท่านถามว่าเรามานั่นน่ะ แถวแรกเต็มนะครับ แต่ถ้า แถวแรกยังไม่เต็มเรามาคนแรก ถ้าเราเป็นคนที่พอจะแทนตัวอิหมัมได้เวลาตัวอิหมัมบาตายละหมาดให้เรายืนหลังตัวอิหมัมเลย เราเป็นคนมีความรู้นี่ แต่ถ้าเกิดว่า เราถ้าตัวอิหมัมเสียเนี่ยเราขึ้นไปแทนไม่ได้นั้นอย่าอยู่หลังตัวอิหมัม อาจจะเถอะไปขวามือหรือว่าซ้ายมือของตัวอิหมัมสักนิดหนึ่ง ให้คนที่ พอมีความรู้อยู่หลังตัวอิหมัม เพราะการอุบัติเหตุเนี่ยมันเกิดขึ้นได้โดยที่ไม่มีใครคาดคิด ดีไม่ดีกำลังละหมาดขี้จิ้งจก หล่นใส่หัวตัวอิหมัมก็เป็นไปได้ไม่ใช่ของมุสตะฮิล ดีไม่ดีตัวอิหมัมพายลมขึ้นมาตอนลงรอกอมันก็เป็นไปได้ แล้วทีนี้คนที่อยู่หลังตัวอิหมัมและขึ้นไปแทนเลย แต่ถ้าคนที่อยู่หลังตัวอิหมัมไม่รู้อิโนอิเนทีนี้มันลำบาก ต้องเข้าใจนะครับ นั่นคือคำถามข้อที่สองที่ท่านถามว่าเราไปละหมาดมัสยิดปรากฏว่าแถวแรกเต็มแล้ว เราจะยืนแถวที่สองให้ยืนจุดไหน ก็ตอบไปแล้วคำถามนี้ก็ไม่ได้ยากเช่นเดียวกัน